สวัสดีชาวราศีเมษดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน หกห้า ราศีเมษและลัคนาเมษติดตามรับชมรับชมรับฟังได้ เราใช้ลัคนาหรือเราใช้ราศีได้ทั้งสองแบบ เกณฑ์การผูกลัคนาและการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้เป็นไกด์ไลน์ดวงชะตาคร่าวๆ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ใช้ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ใครสนใจ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ โปรโมชั่น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินส่งสลิปพิมพ์คำถามส่งมาได้เลยรวดเร็วตรงประเด็นแล้วก็ประหยัดเงินนะคะ แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันได้ ใครอยากจะได้ยินเสียงนะ อยากโทรคุย แพ็กเกจโทรคุยจองได้ทุกวัน สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างประเทศก็นัดเวลาได้ ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบเก้า บาท วอลเปเปอร์มือถือยังมีอยู่นะ แถมฟรีเลขมงคล เทียนมงคลครอบจักรวาลก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมจ้า จุดทุกเดือนทำพิธีทุกเดือนเฮงเฮงปังปังงวดที่แล้วถูกหวยกันหลายคนมาก ใครอยากท้าพิสูจน์ก็ลองมาบูชาเทียนกับส้มมะพยากรณ์ดูนะ ชาวราศีเมษช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะว่า วุ่นวายไม่ดี วุ่นวายวงเล็บเรื่องของชาวบ้าน เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่ฤาษี ฤาษีคือสนใจเฉพาะเรื่องของตัวเอง ใส่ใจเฉพาะเรื่องของตัวเอง ใช้ชีวิตสมถะสันโดษ ค่อยๆคิดไป ค่อยๆทำไป ใช้ชีวิตของเราไป ใส่ใจงานการที่เราต้องรับผิดชอบ ใส่ใจเรียนรู้พัฒนางานความรู้ต่างๆ พัฒนาทักษะต่างๆ หาความรู้ใส่ตัวแบบนั้นจะดีที่สุด เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่ฤาษีคือตัวแทนของความสงบนะ ไม่วุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้าน ไม่หาหาวใส่หัว ไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว อยู่แบบนี้อยู่คนเดียว บางครั้งอ่ะ มันไม่ได้ว่าเหงานะ แต่มันมีความสงบในมือข้างหนึ่งของฤาษีถือตะเกียง มือข้างหนึ่งของฤาษีถือไม้เท้า อาจจะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่คำว่าเหงาอ่ะ แต่มันดูสงบอ่ะ มันดูสบาย เพราะว่าอะไรรู้ปะ เวลาอยู่กับคนหลายคนเห็นไหม เกิดปัญหาอะไรขึ้น วุ่นวาย คนนั้นว่าอย่างนั้น คนนี้ว่าอย่างนี้ เคมีไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน พูดอะไรสื่อสารไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน ไม่ให้ความร่วมมือกัน ปวดหัวปวดประสาท บางคนทำตัวเป็นศัตรูกับเรา บางคนจ้องแต่จะแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับเรา ถึงบอกไง อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครเยอะ ปัญหาที่เกี่ยวกับตัวงานน่ะ เหนื่อยพออยู่แล้ว อย่าไปมีปัญหาเกี่ยวกับคน ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็หาความรู้ใส่ตัวฝึกฝนและพัฒนาตนเอง จะมีข่าวดีที่ไม่คาดฝัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ได้ทำตามในสิ่งที่แม่หมอบอกนะ ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะ พูดมากนะ เตรียมตัวได้เลย หนึ่ง มีศัตรูแน่ๆ สอง ความขัดแย้งเกิดขึ้นแน่ๆ สาม ผิดใจกัน เป็นอุปสรรค เป็นขวากหนาม เป็นปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างจบ อยู่กับตัวเอง สนใจเฉพาะเรื่องของตัวเอง สบายใจที่สุด ใครอยากจะไปเรียนต่อ อยากจะไปศึกษาต่อ สามารถทำได้ ช่วงนี้อาจจะหันหน้าเข้าหาทางธรรมมากขึ้น หรือบางคนอาจจะหันหน้าไปพึ่งพาธรรมชาติมากขึ้น อะไรที่มันเครียด อะไรที่มันกังวลอย่างเงี้ย ให้ธรรมชาติบำบัด หรือให้ธรรมะบำบัดก็ได้ การงานมีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใครอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา หรือใครที่อยากจะเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ให้กับตัวเอง ไปเรียนไปอบรมอย่างนี้ ไปสัมมนาอย่างนี้ หรือจะขอความรู้จากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ผู้ใหญ่ดี การงานมีความก้าวหน้า ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของการงานอยู่บ้าง แต่สติมาปัญญาเกิดแก้ไขปัญหาได้ เรื่องของธุรกิจกิจการก็เหมือนกัน ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่ากดดันตัวเอง ความยิ่งใหญ่ ความก้าวหน้า มันไม่จำเป็นต้องมาวันนี้พรุ่งนี้ ค่อยๆดูประเมินสถานการณ์ไป ตอนนี้พอใจแบบนี้ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ เอาแบบนี้ไปก่อน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ถ้ามันมีจังหวะ ถ้ามันมีเวลา มันมีโอกาส ค่อยขยับขยาย แล้วกรณีใครที่ทำหุ้นส่วนระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะ การเงินโดยรวมไม่ได้แย่ ไม่ได้ติดขัดแต่อาจจะมีรายจ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย บางคนใช้เงินเกินตัวนะ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ย เด็กถือถ้วยไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เจ้าสำราญ การกิน การเที่ยว การใช้ชีวิต บางคนก็ชิลเกิน ชิลแบบชิลเวอร์อะ เออ เอาเงินใช้จ่าย เอาเงินซื้อความสุข จริงๆมันผิดไหม มันไม่ผิด แต่บางทีอ่ะใช้เงินเยอะไป พอสิ้นเดือนแล้วยังไงต่อ กินมาม่าสิคะ ใช่ไหม คือ วางแผนการเงินให้ดีๆ มันจะได้ไม่ช็อต มันจะได้ไม่สะดุดติดขัด โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วงนี้เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น ฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นฤาษี ใครที่บูชาพ่อแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย ท่านจะให้โชคให้ลาภนะ ก็ทำบุญปล่อยปลาให้ชีวิต ไถ่ชีวิต และอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัว สีมงคลคือสีเขียวและสีขาว เลขมงคลคือเลขเก้าและเลขห้า เรื่องของความรักคนโสด ไม่ต้องรีบร้อนเลย ไม่ต้องรีบร้อน เรื่อยๆ ชิลๆ ค่อยๆดูไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป บางคนมีโอกาสได้พ่อม่ายแม่ม่าย อีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แก่แล้ว หรือหน้าแก่กว่าอายุ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยอาจจะได้แฟนแก่ หรือบางคนอาจจะได้แต่งงานตอนแก่ ดังนั้นคนราศีเมษไม่ต้องรีบร้อน คุยคุยไปได้ เปิดใจได้ คบได้ แต่ถ้าใครที่มันทัศนคติย้อนแย้งกับเราทุกเรื่องทุกอย่าง อันนั้นน่ะตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเสียเวลา ความรักช้าหน่อย ไม่เป็นไร ขอให้มันชัวร์ก็พอ จะเป็นพ่อม่าย จะเป็นคนแก่ จะเป็นใครก็ช่าง ขอแค่เราอยู่กับเขา เราอบอุ่นใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายแค่นั้นจบ สำหรับคนมีคู่ ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง ความเฉยชา มันไม่มีความสุขอะ ออกไปหาความสุขนอกบ้านดีกว่า ออกไปจอยเพื่อนจอยฝูง ออกไปกิน ออกไปสังสรรค์ มีความสุขมากกว่า เหมือนช่วงนี้มีอาการเบื่อแฟน แฟนไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจ เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิต เหมือนต่างคนต่างอยู่ ความรักครั้งนี้ดูไม่มีความสุขเท่าที่ควร มันดูจืดชืดจืดจาง คู่ไหนไม่จืดชืดจืดจางก็ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน เลยเหมือนอยากไปหาความสำราญนอกบ้านมากกว่าอยู่ในบ้านนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ขี้หลงขี้ลืม ภาวะอัลไซเมอร์ ช่วงนี้ทำอะไรต้องจดบันทึก ต้องเตือนความจำ ต้องทำด้วยความรอบคอบ เพราะจะขี้ลืมง่าย นอนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ และช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวแล้วทุกอย่างจะดี อย่าวุ่นวายกับใครมาก มากคนก็มากความปวดหัว ความขัดแย้งมาจากคนหลายคน ดังนั้นอยู่คนเดียวสบายใจกว่านะจ๊ะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ